สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีทำกระทงนะคะทำกระทงจากใบมะพร้าวนะคะเพื่อนๆทำกระทงจากใบมะพร้าวแบบนี้เลย น่ารักน่ารักเพื่อนๆก็ทำได้นะคะ ง่ายๆนะคะ ตกแต่งด้วยธูปเทียนแล้วก็ดอกไม้นะคะ กระทงใบมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ ก็จะมีใบมะพร้าวนะคะ มีใบมะพร้าว ธูปเทียน กรรไกรนะคะ เข็มหมุดนะคะ ดอกไม้ แล้วก็กลีบกระทงนะคะ กลีบกระทงที่เราจะทำวันนี้คือจะเป็นแบบนี้นะคะ จากใบมะพร้าวนะคะ เรามาเริ่มตัดกันเลยค่ะ ขนาดที่เราจะตัดนะคะเพื่อนๆ ความกว้างของใบมะพร้าวก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณสองเซนครึ่งนะคะ ความยาวก็อยู่ประมาณ เจ็ดจุดห้า นะคะ เจ็ดจุดห้า ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ถ้ากว้างกว่านี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพื่อนๆก็ตัดออกมาเลย ตัดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ตัดออกมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ ใบมะพร้าว แล้วเราก็ตัดเลยนะคะ ตัดให้เป็นปลายแหลมแบบนี้นะคะตัดให้ได้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ ให้ได้แบบนี้นะคะ เรามาเริ่มปอกประกอบกลีบกระทงกันเลยนะคะ ฐานกระทงของเรานะคะเพื่อนๆจะอยู่ที่หกนิ้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะใช้กว้างกว่านี้เล็กกว่านี้ก็เพิ่มจำนวนกลีบของกระทงเพิ่มไปนะคะเพื่อนๆ เรามาเริ่มประกอบเลย เราจะประกอบแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ประกอบแบบนี้ ด้านนี้เราจะวางทับกันนะคะเพื่อนๆ วางซ้อนกันแบบนี้ วางซ้อนกันแบบนี้นะคะเราก็วางซ้อนกันแบบนี้ ดูระยะห่างนะคะ ให้เท่าๆกัน ติดหมุนวนไปรอบๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆติดหมุนวนไปรอบๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ติดรอบที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆ พอเราติดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ติดกลีบกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆพอติด กลีบกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็มาตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนนะคะ เราก็มาตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียนแบบนี้เลย นี้นะคะเพื่อนๆเราก็ใช้ดอกไม้ตกแต่งเลย พอเราตกแต่งดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆกระทงใบมะพร้าวแบบง่ายๆเพื่อนๆก็ทำได้นะคะเพื่อนๆจะทำขายหรือทำไปลอยนะคะง่ายมากเพื่อนๆก็ทำได้นะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้มาทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆดูอีกนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ